ท้อง แปด เดือนไม่ใช่ปัญหา เบล girlyberry แดนซ์สะบัดแม้ใกล้คลอดก็ไม่หวั่น กลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะสำหรับสาวเบล มนัญญา ลิ่มเสถียร หรือที่แฟนๆ รู้จักกันในนามเบล วง girlyberry ตำนานเกิร์ลกรุ๊ปสุดเซ็กซี่อันดับหนึ่งของไทย มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนได้แก่ กิฟซี่ กิฟซ่า แนนนี่ และเจ้าตัวเบลนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดเบลมนัญญาก็ได้สร้างตำนานการอุ้มท้องโตอายุครรภ์ แปด เดือนครึ่งขึ้นคอนเสิร์ต Dance Arena Grammy อาร์ เอส Concert ท้าดวลรวมตัวแดนซ์ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ณ Impact Arena เมืองทองธานี งานนี้คุณแม่สายแดนซ์ก็ไม่หวั่นเด้งหน้าเด้งหลังจัดเต็มไม่ทิ้งลายความเป็นตัวแม่ แถมยังเดินสับๆจนเหมือนจะลืมไปเลยว่ากำลังท้อง จนแฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ตต่างพากันลุ้นทั้งเพลง แต่คนที่ลุ้นกว่าเห็นจะเป็นวิน อินทารั